กว่า 40 ปีในการทำงานกฎหมายของผม ธุรกิจครอบครัวไทยเป็นธุรกิจที่มีความสำคัญ มีความละเอียดอ่อนและยุ่งยาก การจะนำธุรกิจครอบครัวไทยให้สืบทอดอย่างยั่งยืน ผมจะนำสูตรสำเร็จธุรกิจครอบครัวไทย ปัญหาธุรกิจครอบครัวไทยมาพบกับท่านผู้ชม ผมจะนำคุณนิติการรามนัท
ในกรณีที่เรามีการจัดตั้ง Holding Company ถือหุ้นในบริษัทประกอบการ 100 ล้านบาท ไป reinvest ต่อในกิจการอื่น ๆ ได้โดยที่ไม่มีภาระภาษี
คุณนวพล วิริยกุลกิจ
จริงๆแล้วเนี่ยการที่จะเป็นธุรกิจครอบครัวที่ยั่งยืนได้เนี่ยมันมีความต่อเนื่องของมันเกิดจากการที่แต่ละ generation เนี่ยสามารถปรับตัวให้เข้ากับบริบทของธุรกิจของสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป
คุณปรินดาวีรานุวัฒน์มาพบท่านผู้ชม
คือทำพินัยกรรมเนี่ยก็คือมีความไม่ชัดเจนแล้วก็พอคนที่มารับช่วงต่ออย่างเงี้ยค่ะประสบกับความลำบากอย่างเช่นผู้จัดการมรดกทำไม่ถูกใจ
อ๋อไม่ชัดเจน อ๋อครับ
คือทำถูกต้องนะคะแต่ว่าไม่ถูกใจ
ติดตามเราได้ที่ Family Business Series Baker McKenzie เร็วๆนี้ค่ะ